รู้ไหมคะว่าทำไมลูกถึงก้าวร้าว ในหลายบ้านเนี่ยลูกก้าวร้าวก็เพราะว่าเราเนี่ยจัดการพฤติกรรมของลูกในแบบที่ไม่ถูกวิธีนะคะ ไม่ถูกวิธียังไง อาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่า สมมุติเริ่มต้นด้วยลูกกำลังแบบทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม เช่นลูกกำลัง เอ่อ เล่นเกมนอกเวลาที่กำหนดเอาไว้นะ แล้วคุณก็เข้าไปจัดการ คุณก็บอกว่าหยุดได้แล้ว แต่คุณเข้าไปจัดการด้วย เอ่อ ความโกรธนะ คือครั้งแรกๆคุณอาจจะบอกแล้วลูกไม่ฟัง ลูกก็ยังคงเล่นต่อไป เฉยไม่สนใจ คุณก็เริ่มอารมณ์คุกรุ่นแล้วสิ แล้วคุณก็รู้สึกหงุดหงิด คุณก็จะโกรธแล้วสิ คุณก็จะเสียงดังกับเขา พอคุณเริ่มโกรธเขาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเกิดความกลัวอยู่ข้างในนะคะ เด็กเนี่ยเวลาพ่อแม่โกรธเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กสบายใจนะ เด็กกลัวนะ พอเด็กกลัวเด็กก็ทำไงอ่ะ เด็กก็จะโกรธตอบคุณนะคะ คือการโกรธตอบของเด็กเนี่ยนะ เป็นการที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้คุณเข้ามาจัดการเขานะคะ คล้ายๆกับสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วล่ะ เขาก็โกรธตอบคุณ อาละวาดใส่คุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกำลังจะมาแรงกับเขา เขาก็แรงกลับไปก่อน หรือไม่ก็แรงตอบนะคะ พอเขาแรงตอบมาปุ๊บ คุณก็รู้สึกตกใจ หรือไม่ก็คุณก็กลัวขึ้นมานะ คุณก็คิดในใจว่าฉันคงแรงกับลูกเกินไป คุณก็จะอ่อนลง พอคุณอ่อนลงปุ๊บ คุณยอมลูก ลูกก็จะรู้ทันทีเลยว่า ถ้าเขาแรงตอบเนี่ย ทุกอย่างจะเรียบร้อย ทุกอย่างจะเข้าทางเขา ถ้าเขาแรงตอบพ่อแม่ เขาแรงออกไป หรือเขาแรงออกไปก่อนเนี่ย เอ่อ พ่อแม่ก็จะยอมเขานะคะ โอเค เรื่องครั้งนี้ก็จบ ครั้งต่อไป ลูกก็เล่นเกมเกินเวลาอีก คุณก็เข้าไปจัดการ คุณก็บอกว่าลูกหยุดได้แล้ว อะไรทำนองนี้ ลูกก็ไม่สนใจ ทีนี้พอไม่สนใจสักพักหนึ่งนะ คุณบอกหลายครั้ง คุณก็เริ่มโกรธ มันก็จะเข้ารูปเดิม แต่ครั้งนี้ไม่ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ตรงที่ว่า พอคุณแรงกลับลูกนะ ลูกก็จะแรงตอบคุณ แล้วก็จะแรงยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะว่าครั้งนู้นน่ะ เขาเคยเรียนรู้ว่าถ้าเขาแรงตอบพ่อแม่ พ่อแม่จะยอมเขา ครั้งนี้ก็จะแรงขึ้นกว่าคราวที่แล้วนะคะ นี่ก็คือการที่ทุกอย่างมันจะเป็น <laughs> เขาเรียกว่าเป็น spiral คือเป็นเกลียว ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คือความรุนแรงของพฤติกรรมของลูกจะมากขึ้นเรื่อยๆ พอคุณเห็นเขาแรง โหแรงกว่าที่เคยนะ คุณก็จะหยุดชะงัก ตอนนี้เขาก็เรียนรู้ว่า ยิ่งเขาแรงเท่าไหร่ แรงมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย พ่อแม่จะยอมเขา นี่คือ เอ่อที่มาของความก้าวร้าว พฤติกรรมก้าวร้าวในตัวของลูกนะคะ ในที่สุดมันก็จะลงเอยด้วยอะไรล่ะ ลงเอยด้วยคุณทนไม่ไหว คุณก็เอาเลยลงมือ หรือไม่ก็ลูกก็ ได้ตามวิธีของเขา เพราะว่าคุณยอมนะคะ ในที่สุดระเบียบวินัยก็ไม่เกิดขึ้น แถมยังโกรธพ่อแม่อีก คุณก็รู้สึกเหนื่อยกับลูก คุณก็เบื่อไม่อยากจะยุ่งกับลูกแล้ว ปัญหามันก็ไม่ได้แก้ไขนะคะ ถ้าอย่างนั้นจะต้องทำยังไง อาจารย์ก็แนะนำว่าให้คุณใจเย็นๆ เวลาเราจะฝึกระเบียบวินัยลูก หรือเราจะสั่งสอนลูก หรือเราจะหยุดลูกจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะ ที่เราคิดว่าเขาจะต้องเปลี่ยน หยุดเล่นเกมได้แล้วอะไรเงี้ย เราต้องใจเย็นใจนิ่ง แต่พูดอย่างหนักแน่น ย้ำเตือน แล้วยืนยืนอยู่ตรงนั้น อย่าจากไปไหนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณหายไปไหนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคำสั่งคุณที่ให้เขาหยุด หรือให้เขาทำอะไรที่มันถูกต้องกว่านี้นะ คุณไม่ได้เอาจริง คุณก็เลยสั่งแล้วคุณก็ไปนะคะ เราไม่ทำอย่างนั้นนะคะ เราเอาคำสั่งอย่างหนักแน่น โดยไม่มีอารมณ์โกรธ แล้วยืนดูจนลูกทำตามคำสั่งเรียบร้อย อันนี้อาจจะดูฟังดูแล้วมันแบบ ไม่ไม่ง่ายหรอกนะ <laughs> แต่คุณจำเป็นจะต้องทำแบบนี้นะคะ ถ้าจะไม่ให้เกิดความก้าวร้าว ในตัวของลูก และจะทำให้ ที่บ้านเราก็จะสงบสุขพอนะคะ จำเอาไว้ บ้านส่วนใหญ่อะที่มีปัญหาเพราะว่าจัดระเบียบวินัยลูกไม่ดี ไม่ได้ฝึกระเบียบวินัยให้กับลูกนะคะ ฝึกแบบลุ่มลุ่มดอนดอน เดี๋ยวทำ เดี๋ยวไม่ทำ เดี๋ยวฝึก เดี๋ยวไม่ฝึก เดี๋ยวอลุ่มอร่วย เดี๋ยวโอเค เดี๋ยว เอาเรื่องอะไรทำนองนี้นะคะ มันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงและในที่สุดวินัยก็ไม่ได้เกิดก่อร่างสร้างขึ้นในตัวเด็กนะคะ มันก็เลยเป็นปัญหาเรื้อรังไปเรื่อยๆ แนะนำให้คุณอ่านหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณ เพื่อจะได้จัดการระเบียบวินัยลูกอย่าง มีประสิทธิภาพนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วอ่านหนังสือสร้าง อี คิว ให้ลูกคุณควบคู่ไปด้วย มันเป็นหนังสือคู่กันนะคะ พอเราฝึกระเบียบวินัย เราจัดการระเบียบวินัย เราก็ต้องจัดการอารมณ์ด้วย เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกัน ไม่มีเด็กคนไหนที่ถูกฝึกระเบียบวินัยแล้วจะไม่โกรธจะไม่อารมณ์เสียนะคะ อ่าน อี คิว ให้ลูกคุณ สร้าง อี คิว ให้ลูกคุณเนี่ยจะทำให้คุณ มีเทคนิคในการจัดการอารมณ์ของลูก รวมทั้งของตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะทำให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ก็มาสร้างรากแก้วในชีวิตของลูกโดยการเรียน <laughs> โดยการเรียน คอร์สออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ